สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ รวมถึงสมาชิกชาว Longtrade Academy นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาหากลยุทธ์เข้าเทรดตัวทองคำกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ทิวอยู่ในตัวทองคำ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2655 นะครับ เวลาตอนนี้ประมาณเที่ยงตรงเนาะ โอเค คราวนี้ทิวให้เห็นภาพใหญ่ก่อนนะครับ ในการเอา time frame 1 ชั่วโมงมาคุยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปย่อย time frame นะครับเพื่อหากลยุทธ์ในการเทรดแบบสั้นๆ แล้วก็เทรดแบบกลางๆกันนะครับภาพใหญ่ต้องบอกว่าตอนนี้ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็มีการพักฐานมาเส้นนี้นะครับ เส้นนี้จะเป็นการพักฐาน เดี๋ยวทิวอาจจะตีไม่ตรงทิวใช้เป็นเส้น นี้ดีกว่า อันนี้เป็นตัวเทรนของตัวทองคำนะครับ เทรนของตัวทองคำ ในภาพระยะสั้นๆ ตรงนี้นะครับ แต่กรอบใหญ่ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะกรอบใหญ่ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ โอเค คราวนี้การพักฐานของตัวทองคำตรงนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะมาจบ loop ในการชนแนวรับ trend line นะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย มันจะมีตัวเลขอยู่ 2632 นะครับ 2632 นะครับ เป็น demand แรกนะครับ แล้วก็ 2623 นะครับ แล้วก็โซนบริเวณแถวๆ2613 นะครับจำ3ตัวเลขนี้ไว้นะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ย มันย่อลงมาถึง 3 ตัวเลขเนี่ยมันมีจังหวะ rebound ได้ทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้รอบก่อนนะครับ ใครฟังคลิปทิวเนี่ย ก็คงได้ buy บริเวณ 2624 2623 เนาะ เพราะว่าทิวให้เป็นจุด buy ที่สำคัญนะครับ แล้วก็ตัวราคาทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ ปรับตัวขึ้นมานะครับทองคำรอบนี้จากโซน buy ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือปรับตัวขึ้นมาประมาณ 4,000 กว่า point นะครับประมาณ4เกือบ5,000 point นะครับ แล้วก็เริ่มมีการย่อลงนะครับ คราวนี้การย่อลงรอบนี้ต้องบอกว่าแรงซื้อ มันยังมีแรงซื้อหนุนเข้ามานะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครชำนาญในส่วนของเรื่องตัว price action นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าตัวทองคำเนี่ย มันกำลัง sideway นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับคราวนี้การย่อลงมารอบนี้ ถ้าเกิดย่อไม่แรงเนี่ย ย่อไม่แรงไม่หลุดตรงนี้ครับ วันพฤหัสวันศุกร์เนี่ย ก็ยังมีโอกาสกลับขึ้นไป test นะครับ กลับขึ้นไป test ตรง 2685 ถึง 2690 นะครับ อันนี้ให้เป็นตัว มุมมองไว้ก่อนนะครับ คราวนี้รอบนี้ถ้าเกิดให้ยืนฝั่งไหนก็คงมองยืนฝั่ง sell นะครับ ยืนฝั่ง sell ตรงเนี้ย ฝั่งก้อนกลุ่มก้อนตรงนี้ราคาโซนช่วงนี้ครับ ก็คือใครมีออเดอร์ sell ยังถือได้นะครับ จนกว่าราคาจะทะลุนะครับ ราคาจะทะลุ 2664 ถ้าเกิดราคาทะลุ 2664 ตรงเนี้ยเราถึงจะมองเป็นหน้า buy ได้เปรียบนะครับ คราวนี้ใคร ไม่ได้ถือ sell นะครับ แล้วรอจังหวะ buy ก็มาดูตรงตัวเลขที่ที่บอกนะครับ บริเวณนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพของ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ทิวต้องขออภัยจริงๆนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดทิว ไม่ค่อยสบายนะครับ แต่ พยายามจะทำแผนเทรดทองให้ได้ทุกวันนะครับ โอเค เราไปดูที่ <coughs> กราฟ ระยะสั้นกันนะครับกราฟระยะสั้นตรงนี้ ฝั่งซ้ายตรงนี้เป็น time frame 5 นาทีนะครับ ฝั่งขวาตรงนี้เป็น time frame 30 นาที นะครับ ครั้งก่อนเราคุยกันว่าตัว ราคาทองคำนะครับ มันมีโอกาสเล่นเป็นตัว Cup with Handle นะครับ ก็คือตอนแรกราคาอยู่ช่วงนี้ใช่ไหมครับ ระยะราคาอยู่ 2640 แล้วก็ ที่บอกว่ามันมีโอกาสมาจบ pattern ตรงประมาณ 2623 ตรงนี้แล้วราคาก็ย่อลงมานะครับ แล้วก็ให้ดูจังหวะในการที่มันจะสร้างตัว handle ตรงนี้นะครับมันก็สร้างขึ้นมา ก็มีการ rebound ขึ้นมาจริงนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ มีการ rebound ขึ้นมาตรงนี้นะครับทำเป็นลักษณะ handle แต่คราวนี้ ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราใช้ตัว Fibo นะครับ เราใช้ตัว Fibo มาจับ ใช้ตัว Fibo มาจับตรงนี้ เราจะเห็นว่าการ rebound ขึ้นมารอบนี้มัน rebound ขึ้นมาประมาณ 78.6% นะครับ 78.6% ตรงนี้มันบ่งบอกว่า รอบนี้แรงซื้อ มันเข้ามาค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด rebound ขึ้นมาไม่เกิน 50% เนี่ยอยู่ประมาณ 30 38-50 เนี่ยโอกาสที่มันจะลงต่อมีนะครับ แต่คราวนี้การ rebound ของมันเนี่ย rebound รอบนี้มันเกิน 50 เพราะฉะนั้น ไอ้รูปแบบ Cup with Handle เนี่ยอาจจะล้มเหลวนะครับ อาจจะล้มเหลวตรงนี้ หรือถ้าเกิดราคากดลงอาจจะกดลงไม่ต่ำกว่า low นี้นะครับ อาจจะกดลงไม่ต่ำกว่า low นี้นะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับ ถ้าเกิดราคานะครับในภาพเดี๋ยวดิวพาไปดู 5 นาทีก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาต่อที่ 30 นาทีนะครับ 5 นาทีตอนนี้อาจจะเล่นง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครเทรดระยะสั้น เพราะว่าตอนนี้กราฟมันอยู่ในช่วงที่เป็นกรอบ sideway นะครับ กรอบ sideway เนี่ยจะจับทางในการเทรดสั้นค่อนข้างง่ายนะครับ เห็นไหมฮะ ราคาตรงนี้มันเคลื่อนไหวหลายทิศทาง หลายทิศทางตรงนี้มันทำให้เราระบุ เรื่องของ order block ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ หรือระบุโซนได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฝั่ง sell นะครับ ใครจะเล่น sell สั้นเดี๋ยวทูจะให้ตัวเลขไว้นะครับ Sell สั้นๆรอบนี้นะครับ เราจะ sell ก็ต่อเมื่อราคาเคลื่อนไหวเข้ามาในกรอบ 2685 นะครับ แล้วก็ 2666 แล้วก็2661 แล้วก็ 2663 นะครับ อันนี้เป็น sell ระยะสั้นนะครับ ส่วน buy เนี่ยต้องบอกว่า buy เนี่ย ต้องรอราคามันจิ้มลงมาเลยนะครับ buy จุดแรกอันนี้เป็น buy rebound นะ buy rebound สั้นๆก็คือ 2651 นะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งบริเวณ 2647 นะครับเดี๋ยวจะไล่โซนดูนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งถ้าเกิดเราจะหาจังหวะ buy ก็คือ 2640 นะครับใครจะ buy สั้นๆ ก็รอดู 3 ตัวเลขนี้นะครับ 2651ราคามันจิ้มมามีโอกาสเด้งนะครับ 2647 ราคามันจิ้มมามีโอกาสเด้ง 2640 ราคาจิ้มมามีโอกาสเด้งนะครับ ส่วนฝั่ง sell ตอนนี้ <coughs> ถ้าเกิดเราเห็นตัวกราฟหน้านี้นะครับ เรายังไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่ไม่ได้เปรียบ รอให้ราคามันเข้าโซน sell หรือเข้าโซน buy ก่อนแล้วค่อยออกออเดอร์ตามที่อยู่แจ้งไป นะวันนี้ก็เป็นตัวเลขของภาพ ระยะสั้น 5 นาทีนะครับส่วนภาพระยะกลางนะครับ30 นาทีนะครับต้องบอกว่า ราคาทองคำตอนนี้ หลังจากที่มันลงมาแล้วก็มีการ rebound ขึ้นแรงๆที่บอกใช่ไหมครับ รอบนี้แล้วรอบนี้มันพยายามยืนอยู่ในเทรนนะครับยืนอยู่ในเทรน ที่เป็น channel ขาขึ้นตรงนี้นะครับตราบใดถ้าเกิดมันไม่หลุดกรอบตรงนี้นะครับไม่หลุดกรอบบริเวณ ราคาไม่จิ้มลงมาบริเวณไม่ต่ำกว่า26ไม่ต่ำกว่า2651เนี่ยราคายังมีโอกาสขึ้นนะครับ ราคายังมีโอกาสเคลื่อนตัว breakout ขึ้นไปนะครับส่วนจุด sell ในภาพใหญ่นะครับจุด sell ที่ได้เปรียบจะอยู่ตรงบริเวณ2647นะครับโซนแรกนะครับแล้วก็ โซน2ก็คือ2669โซนแถวๆนี้ อันนี้จะเป็นจุด sell ที่ได้เปรียบเพราะว่า มันจะขึ้นไปบริเวณ supply ที่สำคัญที่มันทำ high ไว้ นะครับแล้วก็ ราคาทองคำนะครับ รอบนี้ก็คือมีโอกาสเคลื่อนที่ไปประมาณ2698ก็คือ 2007 นะครับยังมีโอกาสเป็นไปได้นะครับในรอบนี้ถ้าเกิดตราบใดที่ราคาไม่หลุด2651ตรงนี้นะครับหรือถ้าเกิดหลุด2651มาแล้วมันเกิดการดึงกลับมันจะเป็นภาพลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือมีการย่อลงมาบริเวณนี้นะครับ เข้าโซน demand แล้วก็ <coughs> ดีดกลับเข้าไปโซนก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นในภาพกว้างนะครับในภาพกว้างต้องบอกว่า บริเวณ buy นะครับจะอยู่2651นะครับถ้าเกิดไม่หลุดนะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็2643นะครับอีกโซนหนึ่งก็คือเป็นจุด buy ที่ลึกๆเลยก็คือ2626บริเวณนี้นะครับส่วนฝั่ง sell นะครับราคาอยู่นี้ sell จุดแรก2664นะครับแล้วก็2669นะครับแล้วก็ขึ้นมาบริเวณ high เดิมนะครับ ก็คือบริเวณ2673 2674ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นกรอบนะครับภาพของตัวทองคำที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้รวมถึง ตัวเลขสำคัญนะครับที่เราจะเข้าไปทำการออกออเดอร์กันนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอโทษจริงเสียงไม่ไหวจริงๆนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับ Indicator Long Trade Boost Capital One นะครับของ Longtrade Academy นะครับ Indicator ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ยังวิเคราะห์กราฟไม่เก่งนะครับยังตีโซนไม่เก่งนะครับตรงนี้ Indicator ตัวนี้จะบอกสัญญาณซื้อสัญญาณขายที่มี win rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับรวมถึงโซนที่แม่นยำนะเพราะว่าโซนที่เราตีเนี่ยถูกกลั่นกรองมาจากตัว Order Block ที่มี Fair Value Gap นะครับซึ่งจะเป็นโซนที่สำคัญนะครับในการ buy ในการ sell order นะครับท่านใดสนใจนะครับอย่ารอช้านะครับท้าให้ลองจริงๆนะครับสามารถกดที่ลิงก์นะครับหรือสแกน QR Code มาได้นะครับหรือพิมพ์คำว่าสนใจนะครับตามแพลตฟอร์มต่างๆที่ท่านได้เห็นสื่อโฆษณาตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินส่งข้อมูลเงื่อนไขให้นะครับอย่ารอช้านะครับรีบๆสแกนรีบๆกดกันเข้ามานะครับจำนวนจำกัด